ใครกำลังฟุ้งซ่านกับหลาย Project ที่เข้ามารวมถึงปัญหาที่เข้ามาเยอะแยะมากมาย ต้องฟังคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมณภัทรเปลี่ยนธุรกิจที่ยุ่งยากให้เป็นธุรกิจที่ใช่ ทุกวันนี้ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีงานหลาย Project เข้ามาในทุกๆวันเลยนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหลัง รวมถึงบางทีมีปัญหาเข้ามามากมายเลย เราไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหากับปัญหาไหนก่อนนะทำยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดจากการแก้ปัญหาครั้งนั้น ส่วนตัวครับ ผมก็เคยทำงานหลายๆ Project พร้อมๆกันเนอะบางเดือนมี Project เข้ามาเต็มไปหมดเลย เราก็ไม่รู้จะเลือกอะไรก็เลยทำพร้อมกันหมดเลยทีเดียว มันกลับกลายเป็นว่าเราไม่สามารถโฟกัสได้สัก Project เลย มันกลายเป็น Project เนี่ยมัน fail เกือบหมดเลยนะครับ รวมถึงบางครั้งเนี่ยมันมีปัญหาเข้ามาเต็มไปหมดให้เราแก้นะ เราก็เอาปัญหานั้นมารวมๆกัน มันกลายจากปัญหาเล็กมันก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงเวลาที่แบบมีปัญหาจิตเราตกด้วยเนอะเวลาอะไรที่มันเข้ามาหาเราณเวลานั้นนะเราก็มองลบไปหมด ช่วงเวลานั้นที่ทำ Project หลายๆ Project เนี่ยลงแรงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ผลได้ผลตอบรับที่กลับมาเนี่ยคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะไม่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  success เลย จนผมได้มาค้นพบเคล็ดลับหนึ่งเทคนิคดีกว่า ที่มาช่วยผมเนี่ยในการจัดการปัญหาหรือว่าโอกาสต่างๆเนี่ยให้เป็นระบบระเบียบ มี direction ความสำเร็จที่มันชัดเจนเนี่ยทุกอย่างก็ดีขึ้น มี direction ในการทำอะไรมันก็จะไม่ฟุ้งนะความฟุ้งของเราก็จะหายไปนั่นเองครับ ผมให้ชื่อเทคนิคนี้ว่าเป็นเทคนิคอยู่กับปัจจุบันนะเทคนิคปัจจุบันเนี่ยก็คือมีทั้งหมดสี่ step ด้วยกันของผมนะเดี๋ยวเรามาเข้ามาดูว่าเทคนิคนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ Step ที่หนึ่งก็คือว่าเวลาผมเจอปัญหาหรือว่ามี Project มากๆเนี่ยผมก็จะเอา iPad ขึ้นมานะแล้วหรือเอากระดาษมานะขีดเส้นตรงกลางหนึ่งเส้นขีดเส้นตรงกลางหนึ่งเส้นตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นงานที่ทำยากหรือว่าทำไม่ได้แก้ไม่ได้ อีกฝั่งเนี้ยฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นงานที่ทำได้หรือทำได้ง่ายนะครับ และผมก็จะ list ปัญหาหรือโอกาสทั้งหมดลงมาให้หมดเลย ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเรามีงานอะไรมี task อะไรที่ต้องทำบ้างใช่ไหมครับ จากนั้นไอ้งานที่ทำยากฝั่งขวาเนี่ยเราปิดมันก่อน เพราะมันทำยากมันทำไม่ได้นะมันใช้พลังงานเยอะ เราก็จะมาโฟกัสงานฝั่งซ้ายแล้วว่างานไหนเราทำได้บ้าง มา step ที่สอง step ที่สองผมก็จะมาดูต่อว่าไอ้งานที่ทำได้เนี้ยงานนั้นเนี่ยหนึ่งเรามีทักษะหรือเปล่า หรือถ้าเราไม่มีทักษะสองเรามี connection หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดงานที่เราไม่มีทักษะไม่มี connection เนี่ยมันจะทำยากใช่ไหมเราก็จะแบ่งอีกจากงานที่เราทำได้ง่ายอ่ะมันก็จะมีงานที่เรามีทักษะมี connection เราก็เอาไว้บนบนส่วนงานที่เราไม่มีทักษะไม่มี connection ก็เอาไว้ล่างๆเนอะพอมา step ที่สามครับ เราก็เอางานเนี่ยที่เราทำได้ทั้งหมดเนี่ยมาจัดลำดับความสำคัญของงาน ว่างานนี้สำคัญและเร่งด่วน หรืองานนี้สำคัญและไม่เร่งด่วน เราก็จะได้แล้วว่างานสำคัญและเร่งด่วนเราเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ายกตัวอย่างเช่นสำคัญและเร่งด่วนคือพรุ่งนี้ต้องโทรหาลูกค้ารายใหญ่ ซึ่งเขา complain เรามาไม่งั้นมันจะมีปัญหากับการออเดอร์งานในอนาคตอันนี้ต้องโทรทันทีต้องทำเลยนะครับสำคัญและไม่เร่งด่วนก็อาจจะเป็นเรื่องของ สร้างความสามัคคีให้กับพนักงานเพื่อให้พนักงานมีกำลังใจทำงานต่อไปนะเราก็จะจัดลำดับไว้ จากนั้นพอ step ที่สามที่เราจัดลำดับความสำคัญของงานเรียบร้อยแล้วสำคัญและเร่งด่วนกับสำคัญและไม่เร่งด่วนนะ เราเราก็เอาสิ่งที่ทำได้ที่จัดลำดับความสำคัญของงานเรียบร้อยแล้วนะ มาใส่ใน Calendar ซึ่งเราสามารถใช้มือถือของเราเนะมันในมือถือทุกคนนะครับมี Calendar อยู่แล้วเราก็เอาสิ่งที่เราทำได้ทั้งหมดที่จัดลำดับความสำคัญเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาใส่ใน Calendar ของเราซึ่งใน Calendar เนี่ยมันจะมี noti นะคอยเตือนเราว่าช่วงชั่วโมงนี้เราควรจะทำอะไรตอนนี้เราจะควรทำอะไรภายในพรุ่งนี้ต้องมีอะไรอาทิตย์นี้ต้องมีอะไรให้เราทำทั้งหมด ทีเนี้ยเราก็ไม่ฟุ้งแล้ว ความฟุ้งซ่านมันหายไปทันทีเลยครับเพราะเราอยู่กับปัจจุบันเรา follow ตาม Calendar ของเราที่เราวางเอาไว้อย่างมีแบบแผนนะชัดเจนว่าทำแล้วมันจะเกิดเอฟเฟกต์ทันทีถูกไหมฮะ ซึ่งมันก็ตรงกับหลักของพระพุทธศาสนาด้วยเนอะที่เขาพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเวลาที่สำคัญที่สุด ก็คือเวลาณปัจจุบันนี้ เพราะเราส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่ชอบคิดถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดแผนหรือบางคนคิดถึงอดีตความสำเร็จในอดีตหรือปัญหาในอดีตซึ่งมันไม่สามารถกลับไปแก้ได้แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเทคนิคอยู่กับปัจจุบันเนี้ยมันก็จะช่วยให้เรา follow อยู่กับปัจจุบันทำให้เสร็จทีละงาน ทำให้เสร็จทีละงานเล็กๆเล็กๆเล็กๆพอรวมกันมันก็ใหญ่ผ่านไปเดือนนึงนี่งานเสร็จเต็มไปหมดเลยครับมันก็จะทำให้เราภูมิใจด้วยอย่างแรกอย่างที่สองงานก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกัน episode หน้าสวัสดีครับ